สวัสดีครับมาพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดร์ตบมือ โอ้ยก่อน ไปที่จะมาครับวันนี้ ใส่กันให้เต็มที่ สวัสดีครับ ชื่ออะไร
ไปตองครับ
ไปต้องเอาอะไรมาเล่น
เกมกระจกครับ
เจมกระจกกระจกใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่กระ
ไม่
<laughs> เดี๋ยวโดนว่ะเจมกระจกจะโดนป่ะ มีตัว
โดนแล้วโดน
<laughs> เดี๋ยวโดนด้วยนะ
ผมเล่นก่อนละเล่นก่อน
เอาเลยก่อนเฮ้ย
ผมต้องใส่แว่นมาเขาเดี๋ยวเป็นคลิปเด็ก
สวัสดี อะไม่เกี่ยวเอาเตะแล้วอะไรเนี่ย
นายชำระครับ
โอเค
แดนชำระเก่าแดนเก่า
เรื่องอะไรที่พี่เขาเกี่ยวอ่ะแดนชำระปะทะเจมกระจก ในชำระนี่จะโดนอะไรบ้างเนี่ย
สองใบครับ โดนทุกเด็ก
ฟิวเจอร์การ์ดโอเคว่ากันไปมาเรามา ฉุบยิงเป่า
อืม
บอกยี่ชิว
อ่ะลุยเลยครับมีเรามีต่อยิงฉุบขายเช่นเคยนะครับอ้าวเก็บหมดแล้วเหรอ
ยังเอ้ย
อืมยังยัง
เซียนเคาน์เตอร์
กิ้งไกลเกิน
อือหือจบแล้ว
เฮ้ย
เคาน์เตอร์ ขอไรเคาน์เตอร์หน่อย ไอพี่อันนี้ผมได้เลือกเปล่าว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
อ๋อ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อะไรไม่ใช่ชนะเริ่มก่อนเลย
จบแล้วขอเริ่มก่อนไม่ได้เหรอี
เด๋ยวมีเลือกเดี๋ยวมีนั่นอีก
ปัญหาคือ เอ๊ะ มันเห็นชัดปะ
ชัด
ผมไม่ยอมเปลี่ยนฟิล์มอะรอมันพังอยู่
เฮ้ย
จะเปลี่ยนเครื่องเลย
ถ้านี่เดี๋ยวนะ
สับอีกเหรอ สับไปแล้ว
เอากลับแล้วเหรอ
ดูความเก่า
สับแล้วสับแล้ว
ลืม
สับ
ดูความเก่า
คือพังนี่คือพังทั้งเครื่อง
อยากให้มันพังอ่ะ มันยังไม่พังสักที
โอเคมา
เขามีไม่อยากให้พังไอ้นี่
เริ่มก่อนนะ
อะไรอ่ะ
อยากให้พัง
ไปเริ่มก่อนนะหลิว
พี่เริ่มก่อน เอ๊ะเราเริ่มก่อนเราเริ่มก่อน
ใช่เหรอ
โอ้ย
ผมเริ่มก่อนใช่ไหม
ให้พี่เริ่มก่อน
โอเค
มาริกันได้ด้วย
มาริกันได้นะ
ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่า
โอเค เริ่มเดินส่วนหนึ่ง มืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอเคนะแบบนี้ เกตไลท์สมดับ เฮ้ย
เอ้ยมีเอ้ยอะไร
เล่นไงดีให้คุ้มว่าตอนนี้ เราจะโลกไหม ไม่คนโลกไม่คนโลกจากสังเกตไปที่ของ ก็สองใบ ลง
บอกคุณนะ
ตัวสามแล้วทำอะไรไหม
เอาเลย
เทคกดเป็นออซอสเลยเชือดทิ้งเลือกเป็นลด1 damage
โอเค
คนนี้โดนเชือด
ใช่
ได้ชาร์จ2รับอยู่นะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่กดเข้าสู่กดค่าเธอชาร์จ2
เดี๋ยวนะเอ็งที่เอ็งวางสอบที่วะเนี่ย
เอาเหรอพี่ ใช่ไหม
ใช่
โอเค
กี่วางมาแล้วปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวมีเยอะ
แอดเฟส
จัง
3 พิ
โอเค รับเลย
นอนอยู่กดเทคเชือดทิ้ง ลุก ถ้าลุกได้ได้จั่วหนึ่ง skill คนนี้ตอนโดนเชือดได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่ง กดดาบคอจากกองหรือว่าจากหลุมได้ เลือกเป็น คอจากกองก่อน
เอาเลย
ดาบของดราก้อนไอปะ
เดี๋ยวนะ ใช้ดาบของดราก้อนไอป่ะ
ขึ้นเทคเชือดทิ้งลด1 damage
เอาเลย อืม
ใช้นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้แล้ว
โอเคถ้างั้น อันนี้มีคู่หนึ่ง โอ้ คนนี้โดนเชือดชุบหนึ่งคน ออกมา โอเค จบเถิด
โอเคเข้าที่หนึ่ง คิดหนัก ชาร์จ เมนทำอะไรไหม
มีเนาะ
อืม
ขึ้นเทคเดมอซอส เชือดทิ้ง
โอเค
เลือกเทคเทอนี้ลดความเสียหาย1หน่วย มีลูกเต่าหรืออะไรไหมขอนับต้องใช้นับ ออกมาสัก3ลูกน่าจะพอ
อืม
1นะ
นี่ไงใช้เขาให้มาใช้เลย
มาไหม1
อืม
แล้วก็เทคคนนี้ตอนโดนเชือดชาร์จ2คือ2
แบทเทิล
battle เริ่มแรก move ก่อน
โอ
เอ้ยไม่ต้องดิขึ้นเทคดาบชุบ1ใบจากหลุม
ไม่มีอะไรใช่ไหม ไฟนอลเลยนะ
จะจบจบ
โอเค
battle นะ
อืม
เชือดทิ้ง แบบนะต้องเชือดไงผม เชือดตัวเองก่อน1รอบปุ๊บ ลดไป2
โอเค
ต่อเลย
ไฟนอล แปะเจม
โอเคตอนแปะ เทคของเดมอนเอาตอนลำนี้เชือดทิ้งตอนแปะ
บัดดี้กิฟ
เป็น3คนนี้ตอนโดนเชือดชุบ1
อืมอืม แนวเลย
กดดาบไปแล้วแท็บหน่อยแล้วกันจะได้จำได้
ได้ ทำอะไรไหม
เคาน์เตอร์ เชือดทิ้ง ลดอีกหนึ่งปุ๊บ เอาเลย
เจอสอง
คราวนี้นะตอนโดนเชือดได้ชาร์จ2คือ2
ไม่ได้เจมแปะนี้
ขึ้นจิกเจมใช่ไหม กดเถอะเชื่อตัวเอง
โอ้
ลดอีกหนึ่งเป็น5
เทคคนนี้ทิ้ง ชาร์จสอง
ทีละใบทีละใบ อะไรจั่วกันก็ได้ เกตทีละใบข้อหนึ่งเกตทีละใบ
แล้วก็ โอเค
อาจจะได้
ตอนขึ้นเทคขอเคาน์เตอร์นะ
ครับ
ใช้เกตลง
เทคคนนี้ไม่โดนทิ้ง
ขึ้นเหมือนกันเชือดของเดวิ
ชาร์จ จั่ว
ลดอีกหนึ่งเป็น6
เยอะจังอ่ะ ได้ทำอะไรไหม
เชือดโอเค เอาคนนี้ออก7
โอเคไป
มีเคาน์เตอร์ลงสนามไม่นับเลย เข้าไปนับก็เลือด
นี่ที่เหลือ
เอาไป
เขาจะเอาหมดเลย
เล่นเลยเล่นเลย
โอเค ทำอะไรไหม
8
จน ได้
แป๊บนึงนะ อ๋อไม่โปรดนะ
ทำอะไรไหม กดเทคหนึ่งเสิร์ช
9
โอ้โห ไปเลยอะไปเลย
นี่
ไม่
จะไปแล้ว นี่เหลือกี่ใบขอบ
10
โอ้เยอะมาก มาผมจะตี
จะตีแล้ว
ตีมอนห้ามเคาน์เตอร์
ตอนตีเสร็จ
ลุก ตี ห้ามเคาน์เตอร์ลุก ลดไปเท่าไหร่นะ
12
12ตีไงให้ได้12 6
มากิน
ถ้าผมตีไอ้นี่มันจะลดไหม
อ๋อ
ไอ้ที่มันลดไปไม่ใช่ไหมโอเคลด12จะผ่านละ ผ่านเลย
โอเค ก็เลย ชาบี อู้
<laughs>
ใบละ30
เอาเลยเอาเลย
30ครับ30
ได้ครับ
ถึงกับร้องว่าอู้
รีบใช้กันนะ
มันบวก power กับอีเฟนเนอร์มันก็จะเป็น15,000เนอะ โอเค
สไตล์ดีแบบสไตล์ดี
ถ้าเป็น15,000อ่ะ100 NP ถอดโซ จันเกต100 NP ขอเลือกถอดโซ
ถอดโซ่ เอาเลย
แล้วไม่มีการถอดโซ
ไม่มีการหรอ
ไม่มีการถอดโซ่
จริงด้วย
ไปเลยบัดดี้คอ
เดมิออสลีบี
และบัดดี้กิฟต์ของใบ
ขออ่านดาบหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ดาวก็เป็นรีบีนะครับ
นึกออกแล้วเราเริ่มกลับมาเห็นไอ้ดันชำระอีกครั้งหลังจากที่ดาบรีวิวออก
ไม่เลสด้วย
ใช่พี่ ไม่ควรใช้
เออยึกยักเอายึกยักเอายึกยัก
เดี๋ยวกองจะหมด
อีกแล้วผมให้ใบเหลืองนะครับ
เอา
หยอกหยอกหยอกอันนี้เพื่อนผมเองครับ
จะกี่ละ
ขอคือเทค
โอเค
เพื่อนกันเราต้องไม่ช่วยเหลือเราต้องช่วยซ้ำ
อืม
ฮะ
เป็น5
ต้องซ้ำเติม
เพื่อนที่แท้จริงไม่ใช่
แต่คนนี้
การแข่งครับ
โทษเมื่อกี้มือกี่ใบ
เรายุติธรรมไม่มีคำว่าพวก
อ๋อ8
แปด
พ้อง
พอดีนะ
แปดพอดีแปดพอดี
แต่พอจบเกมก็เจอกันนะฮะ
คือคนนี้ตอบ
เจอนี่คือการทืบ
ทิ้งมือ
ใช่
ชาร์จสอง
แต่ผมจะรอจัดก่อนเลยตอนเนี้ย
ตัวสอง แล้วคนนี้มาโดนทิ้งชาร์จหนึ่ง
โอเค
จวน
สกิลเบเซอร์ฟิลนะครับ
สกีต่อเลยนะ
ครับ
5 ขี
ห้าขี้เลยเหรอพี่
หาขี้โอ้ย
ยกเลย
โอเคเชิญเลย
ชาร์จฮิวจวน
ชุบหลุมตัว
ลงเป็นคอสโบครับ
5 ขี
ยกเลย
เชื่อทิ้ง
อืม
ชวนหนึ่ง ชาร์จสอง มีสอง เทคดาบคอหนึ่งใบจากกองหรือว่าจากหลุม ขึ้นนะ
อืม
ฮ่าแบบนะ
ชิคยึกยักอีกแล้ว
โน่ถ้าดูจากกองแล้วไม่มีดูจากหลุมแทนได้ไหม
ดูที่การ์ด
ดูที่การ์ดก่อนนะครับ
ไม่งั้นต้องเอาชัวร์
เออมานี่มันเลือกเลย
ได้ครับ
เอาได้ใช่ปะงั้นขอชิดกองนั้น กดเทคดาบนะ
มันบอกว่าจากกองหรือกองการ์ด
เอาเลย
ถ้าเอาจากกองก็สับกองการ์ดอะ สมาร์ทบัดดี้จะเทคเป็นอย่างนี้นะครับ
ลงมาตอนนี้
ก็ยกตัวอย่างกรณีง่ายๆก็เพอร์ซิวาลในแวนการ์ดนั่นเอง ที่สามารถดูกองแล้วก็
มันไปแล้วยังไม่พูดอีก
นั่นกัน
ไม่วกกลับมานี่
ยกกรณีให้ฟังไง
อ๋อ
สำหรับการ์ดไทยอะนะ
ห้าขี
ยกเลิกอินเทอร์เฟซ
เคาน์เตอร์เชื่อทิ้งจุดสอง อืม อืม พอ
ตัดเฟซไปหมดเลยกำลัง
จบ ดอ เมดเฟสทำอะไรไหม
กดเดมิออสโซบัสฆ่าตัวเอง หนึ่ง
แบทเทิลทำอะไรต่อ
ไอ้กันกดดาบก่อน ถูกใช่ไหมดูจากกองแล้วถ้าไม่มีอยู่ได้นะ
ครับครับ
โอเคไม่มี แล้วก็ เชือดทิ้ง
อืมได้
เป็นสอง แล้วก็เทคคนนั้นโดนเชือดชุบลงมา
จะเข้าไฟหน่อย
เชือดไปที่สาม แล้วก็ชาร์จสองทิ้งสอง
โอเค ไฟนอลเลยเนาะ
โอเค
ตอนนี้พี่เตเรากำลังกลายเป็นดราก้อนสวาย20 หน่วย
อะไรครับนั่น
เซตมอนเตอร์
เดี๋ยวเช็คลงนะ
เอาเลย
ตัดเฟส
นับตัดเฟสรอเลยครับกับโล่ พี่เตบอกผมไม่ไหวแล้ว
ตัดเฟสออกไปสอง
ขึ้นที่เกม
ขึ้นเทคเดมิออส ลำเพโซนิกสองตัว
ไล่ทำอะไรบ้างครับ เป็น
ทาสคุนี่เด็กเขาเหนียวเหนียวทั้งนั้นเลยเนี่ย
ตัวสอง อิมแพคสองคน
ทำไมทาสคุถึงเด็กเหนียวครับ
ยิงสองยิงสอง
ยิงไม่ได้
จีโน่รู้ไหม
รู้ครับ เพราะว่า
ไม่เอาน้ำ
ไม่ ขนาดแจ็คไนท์เขาก็ต้องยังแบบทับทับทับเรื่อยๆ
มาจะตีละ
จบ
ตีข้าง
จบแอตแทกเฟสตอนที่เสร็จถอดเก็บ
ลุก ตีข้าง
แล้วก็จบเชื่อทิ้ง
ไป
นี่นะครับจำภาพนี้ไว้ครับเราจะไม่เจอมันอีกแล้ว
อ๋อใช่ใช่
ใบเดียวก็เกินพอแล้วครับอย่างนี้ยังไม่อยู่แบลิส
ได้
ลิงก์ห้ามยศลดทอนใช่ไหมเอ้ยลิงก์ห้ามยกเลิกป่ะหรือว่าอะไร
อืม ยกเลิกแล้วเอ้ยห้ามเคาน์เตอร์แล้วก็ห้ามลดทอน
ห้ามทุกอย่างเลย
อืม
อ๋อที่ตัวนั้นโจมตีลิงก์แท็กโอเค
เรียกเป็นเจม เจมลิงก์แรมเพจ
ก็
เป็นกี่คีย์ครับ
เป็น9คี
เหลือ11
ลุก ลิงก์แรมเพจดีกว่า9คี
เหลือ2
เฮ้ย
เออ
แล้วก็ ก็ยิ้ม
มีริปเปิลลุกด้วย
เออ แดงกับม่วง
ผมมีแพ็คคอไปยังนี่ไง
ยัง
ยังเลย
ไป นี่
เป็นหน้ากากแอดเวนเทจนะครับ
ครับ อืม เลย ได้ พอคนนี้ลงมา
โอ้ย
ได้หนึ่งเกต
กะโอ
ไม่ธรรมดาก็ตายนะ
จ่ายของจ่าย
ทิ้งเลย จ่ายไหม
ไม่ต้องจ่าย
อ๋อเหรอ
ยังไงเก็บไว้ไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลย
ลิงก์
ตายแล้วโอ้ยเอือโอเคผู้ชนะได้แก่โจรเครมเจมโคลนกระจก
สมแล้ว
ตบมือหน่อยครับเดี๋ยว
เนี่ยรู้แล้ว ทำไมถึงโดนแบนรู้แล้ว
โคตรโกงโคตรโกง
ตัวนี้โดนใช่แต่โดนใช่ป่ะ
ใช่
เป็นการหมัดอำลา <laughs> โอเคครับ นี่ลงล่าง
ลาก่อนนะครับ
ให้ถูกเลือดรู้นี่
หมัดวันนี้หมัดอำลา ก็
นี่ก็ไปเหมือนกัน
ใช่ไป
ใช่
อ้าวเดี๋ยวโฆษณากัน
เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียว
นิดหน่อยครับท้ายคลิปนะครับ FD 09กับ
อืม
FD 10ครับเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่13นะครับจะมานะครับอ้าวรอเล่นจักรพรรดิสายฟ้ากับเคออสกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้
โคตรเก่ง
ไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับ
ห้ามเคาน์เตอร์แล้วก็ห้ามลดทอน
ครับ